โอเค อันนี้เป็นดิน ขนาด สองร้อย แกลลอน กระถาง สองร้อย แกลลอนนะครับ เอ่อ นี่ก็เป็นการปลูกเทื่อแรกของผม ในกระถางขนาด สองร้อย แกลลอน ดินนี่ก็เป็นดินที่ผมผสมเอง เฮ็ดขึ้นมาเอง เป็นครั้งแรกเทื่อแรก เอ้ย นี่มันตัวอะไร อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น ตัวอ่อนของเต่าทอง แมลงเต่าทองนะครับ น่า น่าจะแม่น ตัวนี้จะกินเพลี้ยไฟเป็นอาหาร พวกเพลี้ย เพลี้ยแป้ง บ่แม่นเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง เมื่อกี้ยังเห็นแม่มันอยู่นี่เลย บ่รู้ไปไสล่ะ แม่มันอยู่แถวๆนี้แหละ โอเค เอ่อ ผมก็บ่รู้ว่าผมสิเว้าอิหยัง สิอธิบายอิหยังจั่งใด แต่ว่าจะบอกว่าผมรู้สึกตื่นเต้นกับการปลูกในครั้งนี้ บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงผมบ่เด้อ ผมย่างออกมาไกลๆ เข้าหน้ากล้องกัน อืม วันที่ สิบสอง สิงหา ครบกำหนด ผมสิเอาต้นอ่อนที่อายุประมาณเดือน เดือนกว่าๆมาลงในกระถางนี้ ดินนี่ก็ใช้เวลาหมักมาแล้วประมาณสี่เดือนห้าเดือน ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละครับ เอ่อ บ่รู้สิเว้าหยังอีหลี บ่เคยออกหน้ากล้อง บ่เคยเว้านำกล้อง แล้วก็บ่รู้ว่าคลิปนี้สิถูกโพสต์บ่ โอเค กะบ่มีหยังหลาย แค่รู้สึกตื่นเต้นกับการทดลองในเที่ยวนี้ ผมก็สิมีกระถางสองแกลลอน สองร้อยแกลลอนอยู่หนึ่งกระถาง กับอีกจะเป็นน่าก็จะเป็นสิบแกลลอน หรือยี่สิบหรือสามสิบแกลลอนสิเข้ามาเพิ่มเติม ปลูกในบริเวณนี้ ปีนี้น่าจะคิดว่าน่าจะปลูกบ่เกินสี่ห้าต้น บ่ปลูกหลายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนเจ้าของเก็บเกี่ยว ตอนเจ้าของทริมดอกเนี่ย มันบ่ทันครับ เพราะว่าปีที่แล้วผมปลูกประมาณ สี่ห้าต้นนี่แหละ ผมก็ได้ประมาณจัก หกเจ็ดแปดกิโลอยู่ถ้าจำบ่ผิด ผมทริมอยู่ผู้เดียว ตัดตากอยู่ผู้เดียวมันก็เมื่อยนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างจะใช้ ใช้เวลา แล้วก็ปวดแขนปวดหลัง ก็เลยบ่อยากเฮ็ดโดน แต่ว่าปีนี้คาดว่าน่าจะมีหมู่มาช่วยอยู่ในการตัดในการทริม อืม จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ผมก็ถือว่าเพิ่งหัดปลูก เพิ่งเริ่มหัดเรียนรู้ในการปลูก ในการเฮ็ดเกษตร เพิ่งเข้ามาสู่วงการเกษตร เพิ่งเข้ามาเรียนรู้ นี่ถือว่าเป็นเที่ยวแรกในการปลูกกระถางใหญ่ แต่ว่าผมก็เคยปลูกชามาแล้วประมาณสองปีสามปีนี่แหละ แต่ก็ยังถือว่าบ่ได้ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าก็ยังปลูกแบบทดลองนั้นทดลองนี้หลากหลายรูปแบบ ปลูกแบบทดลอง ผู้ใดว่าจั่งใดก็เฮ็ดนำ ก็เบิ่งหลายคนทั้งส่วนมากก็สิเบิ่งของต่างประเทศล่ะครับ เพราะว่าเขาก็จะเว้าละเอียดกว่า เขาเจ้าก็จะเว้าเรื่องพวก เอ่อ ธาตุอาหาร ปฏิกิริยาในดิน ปฏิกิริยา เอ่อ เคมีที่ส่งผลต่อกับระบบในพืช กระบวนการการย่อย กระบวนการการดูดซึม อะไรประมาณนี้นะครับ อืม เมื่อกี้ก็เพิ่งเอาดินลงกระถาง ดินปลูก บ่รู้ใส่ไปจักสอบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สามกระสอบ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่ทั้งเบิดสิบกระสอบนะครับ จะเหลืออยู่ประมาณอีกสี่ห้ากระสอบที่ยังบ่ทันได้ใช้ ผมปลูกไปสักระยะแล้วผมก็จะเอามาเติมนะครับ ผมจะเอาพวกพืชสดมาทับทับทับ แล้วก็เอาดินพวกนี้ปกอีกเทื่อหนึ่ง พอปกแล้วพวกพืชสีเขียว พวกพืชที่เราตัดมาแล้ววางในนี้ มันก็จะเกิดการย่อยสลาย มันก็จะเกิดพวกธาตุไนโตรเจน ปลดปล่อยธาตุไนโตรเจนออกมา พืช ตอนนั้นพืชก็จะได้ดูดกินพอดีนะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณสิบเซน สิบห้าเซน ประมาณนี้ครับ สิบเซนนี่แหละ ดินก็สิขึ้นสูงขึ้นมาอีกจักหน่อย เดี๋ยวใส่ไปใส่มาเดี๋ยวมันก็จะยุบ ดินก็จะยุบลงอีกนะครับ อีกจักหน่อยหนึ่ง ยุบลงประมาณจัก สองถึงสามนิ้วได้ ผมก็จะตากดินไว้กลางแจ้งแบบนี้ บ่ย้านฝนบ่ย้านลม อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนครับ อืม ต้นของผมก็คิดว่าใกล้จะพร้อมแล้ว แต่ต้นของผมมันรู้สึกว่ามันบ่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าดินตัวนี้ผมเอาไปใส่ในกระถาง ผสมไปใส่ในกระถางแล้วรู้สึกว่าการตอบสนองของพืช รู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้มข้นโพด ค่อนข้างเข้มข้น ผมเพิ่งฟลัดดินล้าง ล้าง ล้างดินไปแล้วต้นก็ ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นครับ จากมื้อแรกที่ผมใส่ดินนี่เข้าไปแล้วรู้สึกว่า โอ้โฮ มันเข้ม วัน วันแรกปลายใบไหม้เลยนะครับ มันเข้มข้น เข้มข้นแรง เข้มข้นกว่าดินที่ซื้อมาใน ใน ในอินเทอร์เน็ตอีก เพราะว่าผมคิดว่าผมผสม ใส่ส่วนผสมค่อนข้างที่จะ บ่ค่อนข้าง หลาย หลายแรงแรง โอเค คลิปนี้ก็บ่เฮ็ดยาวครับ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ โอเค บ๊ายบาย